หนังเลสเบี้ยนที่ถือได้ว่าดีที่สุด 10 อันดับนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยยกให้เป็นหนังเลสเบี้ยนที่อยู่ในดวงใจมากที่สุด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับเรา อีฟนะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในจักรวาลหญิงรักหญิงในช่อง Eve KK ในวันนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อีฟก็จะพาเพื่อนเนี่ยมาลองจัดอันดับหนังเลสเบี้ยนที่ถือได้ว่าดีที่สุด 10 อันดับนะคะ ถ้าเอ่ยชื่อหนังเหล่านี้ขึ้นมานะคะ เพื่อนๆหลายๆคนที่เคยดูหนังเนี่ยก็น่าจะร้องอ๋อทันที แต่ว่าถ้าให้เลือกมาได้ 10 เรื่องนะคะ เราจะเลือกเรื่องไหนมาบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับหนังเลสเบี้ยนเรื่องแรกที่จะได้ว่าเป็นหนังเลสเบี้ยนที่ขึ้นหิ้งตลอดกาลไปแล้วเนี่ยก็คือเรื่อง But I'm a Cheerleader นะคะ ก็เป็นหนังที่ฉายไปตั้งแต่ปี 1999 นู่นเลยเนาะคือเรียกได้ว่าตอนนั้นเราก็ยังเป็นเด็กอยู่เลยเนาะและน้องๆหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เกิดกันด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องนี้นะคะที่เลือกขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าหลายๆคนนะคะได้ดูหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกแล้วก็รู้สึกถึงความชอบผู้หญิงในตัวเองจากการดูหนังเรื่องนี้เลยสำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของเมแกนวัยรุ่นที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองนะคะแต่ว่าพ่อกับแม่แล้วก็เพื่อนๆของเธอบางคนเนี่ยสงสัยว่าเธอเป็นเลสเบี้ยนเธอก็เลยถูกส่งไปยังค่ายบำบัดค่ะซึ่งสมัยนั้นเนี่ยยังมีค่ายบำบัดเลสเบี้ยนหรือว่าเกย์อยู่ด้วยแต่ว่าไม่นานค่ะหลังจากที่เมแกนถูกส่งไปค่ายบำบัดเนี่ยเธอก็ได้พบกับเกรแฮมนะคะซึ่งมาที่ค่ายบำบัดเลสเบี้ยนนี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็กลายเป็นว่ามิตรภาพของทั้งสองเนี่ยพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะคือในสมัยนั้นเนี่ยจะมีความเข้าใจแบบที่ว่าถ้าหากมีการส่งไปบำบัดอะไรเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสหายนะซึ่งเอาจริงๆสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะเป็นหนังเรื่องแรกๆเลยในยุคนั้นที่เป็นการบ่งบอกว่าบางทีการที่จะส่งไปบำบัดเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะแก้ไขตรงนี้ได้เพราะว่าการรักเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นแล้วหายกันได้นะคะสำหรับหนังเลสเบี้ยนเรื่องที่2นะคะที่ขึ้นหิ้งแล้วก็หลายๆคนเนี่ยยกให้เป็นหนังเลสเบี้ยนที่ดีแล้วก็อยู่ในดวงใจมากที่สุดก็คือหนังเรื่อง Saving Face ค่ะเป็นหนังที่ออกฉายไปในปี 2004 นะคะแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยหลายๆคนก็ยังพูดถึงกันมาจนทุกวันนี้เลยนะคะโดยหนังเรื่องนี้นะคะก็จะเล่าเรื่องราวของหมอวิลซึ่งเธอเนี่ยเป็นเลสเบี้ยนคือเป็นชาวเชื้อสายจีนที่อาศัยอยู่ในอเมริกาค่ะโดยที่นั่นเนี่ยเธอก็จะมีแม่แล้วก็จะมีชุมชนชาวจีนนะคะที่อยู่ที่นั่นด้วยกันแต่ว่าด้วยความที่เป็นเอเชียนแล้วก็ด้วยความอนุรักษ์นิยมนะคะก็เลยทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถเปิดเผยรสนิยมทางเพศของเธอต่อสาธารณะได้จนกระทั่งเธอได้มาเจอกับวิเวียนนะคะซึ่งเป็นคุณหนูลูกสาวของคุณหมอที่เป็นหัวหน้าของเธออีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะทั้งคู่เนี่ยก็เกิดปิ๊งปังกันขึ้นมานะคะแล้วก็สานสัมพันธ์กันขึ้น แต่ก็จะมีความขัดแย้งกันนะคะระหว่างวัฒนธรรมของ Asian กับวัฒนธรรมของชาวอเมริกันเนาะที่ตัวของคุณหนูวิเวียนเองเนี่ยเธออยากจะรักโดยที่ไม่ต้องปิดบังอะไรอีกนะคะแต่ว่าด้วยตัวของหมอวิวเนี่ยเธอยังต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับอยู่และระหว่างที่เธอก็ปิดบังเรื่องราวความรักของเธอนี้เองนะคะแม่ของหมอวิวเองเนี่ยก็มีความลับอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะคือแม่เนี่ยไปตั้งท้องกับใครก็ไม่รู้แหละสักคนหนึ่งโดยที่แม่เองก็มีความลับนะคะแล้วก็ไม่ยอมบอกใครเหมือนกันจนกระทั่งแม่เนี่ยต้องหนีออกมาจากบ้านของตากับยายนะคะแล้วก็มาขออาศัยอยู่กับบ้านของหมอวิวและเมื่อแม่กับลูกสาวได้มาอยู่ด้วยกันนะคะทั้งคู่เนี่ยก็เลยต้องปรับตัวเข้าหากันมากขึ้นซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะคะว่าหมอวิวเนี่ยจะคัมเอาท์กับแม่ไหมแล้วแม่เนี่ยจะเก็บความลับอันนั้นของแม่ไว้ได้ตลอดไปหรือเปล่าว่าเด็กในท้องเนี่ยเป็นลูกของใครนะคะและสิ่งที่เราชอบสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะก็คือหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เล่าแค่เรื่องราวของประเด็นของความรักระหว่างเพศเดียวกันเท่านั้นนะแต่ยังเล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวของชาวจีนนะคะก็คือคุณตาคุณยายซึ่งเป็นพ่อแม่ของแม่ของหมอวิวอีกทีนึงเนาะแล้วก็จะมีในประเด็นของความแตกต่างทางวัฒนธรรม Asian กับอเมริกันนะคะในเรื่องของความรักเพศเดียวกันอะไรแบบนี้แล้วก็มีประเด็นในเรื่องของความกตัญญูนะคะที่หมอวิวเนี่ยต้องดูแลแม่หรือว่าตัวของแม่หมอวิวเองเนี่ยต้องทำตามที่ตากับยายต้องการแล้วก็ต้องรักษาหน้าตาของพ่อแม่ตัวเองไว้โดยการแต่งงานให้ถูกต้องนะคะไม่ใช่จะไปท้องกับใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ต้องถือได้ว่าหนังเรื่อง Saving Face เนี่ยนะคะเป็นหนังที่หาได้ยากในสมัยนั้นสำหรับเรื่องที่3นะคะก็คือหนังเรื่อง DEBS หรือว่า Debs นะคะเป็นหนังในปีเดียวกันกับ Saving Face เลยก็คือปี 2004 สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะที่เราเลือกออกมาเนี่ยเพราะว่าจริงๆธีมหนังเนี่ยจะเป็นในแนวของการผจญภัยเบาสมองอะไรอย่างนี้บ้างนะคะไม่ได้ดราม่าหนักๆแล้วก็ไม่ได้พูดถึงประเด็นของการคัมเอาท์หรือว่าการยอมรับในครอบครัวหรือการกดขี่อะไรต่างๆเลยนะคะจะเป็นแนวแอคชั่นเบาสมอง romantic comedy อะไรไปเลยค่ะสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแก๊งเด็กนักเรียนหญิงกระโปรงลายสก๊อตค่ะซึ่งก็จะมีทั้งหมด4คนด้วยกันแล้วแก๊งเด็กนักเรียนเหล่านี้นะคะก็เป็นการจัดตั้งแล้วก็ดูแลโดยหน่วยงานลับของรัฐบาลเองค่ะเพื่อฝึกให้สมาชิกทุกคนเนี่ยเป็นกลุ่มป้องกันประเทศชั้นยอดโดยจะให้แก๊งสาวๆเหล่านี้นะคะเป็นผู้นำแล้วก็เป็นตัวแทนในการที่จะไปปราบเหล่าวายร้ายที่ทำการก่อเหตุต่างๆในประเทศค่ะแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันก็ดันไม่เป็นตามที่คิดค่ะเพราะว่าเมื่อต่อมาเนี่ยหนึ่งในแก๊งนักเรียนหญิงนะคะดันไปตกหลุมรักอาชญากรซึ่งเป็นวายร้ายที่ได้รับมอบหมายให้ต้องไปจัดการซึ่งวายร้ายคนนั้นนะคะก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันด้วยและสำหรับสิ่งที่เราชอบในหนังเรื่องนี้นะคะก็คือเป็นหนังที่เบาสมองมีความขี้เล่นนะคะแล้วก็มีความแอคชั่นแบบ comedy ค่ะคือฉากแอคชั่นแต่ละฉากเนี่ยมันก็ดูแบบไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันก็สร้างเสียงหัวเราะสร้างความตลกโปกฮาอะไรขึ้นมาได้เนาะและอีกอย่างนึงนะคะตัวละครเอกทั้งคู่เนี่ยก็ยังมีเคมีที่เข้ากันมากๆและด้วยความที่มันเป็นหนังเบาสมองนะคะก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถจะหยิบมาดู ซ้ำๆได้อีกเรื่อยๆค่ะสำหรับหนังเลสเบี้ยนเรื่องที่ 4 ที่จัดได้ว่าขึ้นหิ้งแล้วก็อยู่ในใจใครหลายๆคนไปแล้วเนี่ยนะคะก็คือหนังเรื่อง Imagine Me and You นั่นเองซึ่งถ้าไม่พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในใจของใครหลายๆคนจริงๆค่ะสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะออกฉายไปเมื่อปี 2005 เป็นเรื่องราวของเรเชลค่ะซึ่งเธอเนี่ยกำลังจะแต่งงานกับเฮกเตอร์หรือว่าเฮกแฟนหนุ่มของเธอนะคะซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทของเธอที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยด้วยแต่ในขณะที่กำลังเข้าพิธีแต่งงานนั้นนะคะเธอก็บังเอิญได้สบตากับลูสนักจัดดอกไม้ที่มาจัดดอกไม้ในงานแต่งงานของเธอนั่นเองแล้วก็เกิดตกหลุมรักเข้าโดยที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนหลังจากวันนั้นมานะคะเธอก็เลยตั้งคำถามกับตัวเองมาตลอดเลยว่ารสนิยมทางเพศของเธอเนี่ยเป็นแบบไหนกันแน่แล้วตัวเองเนี่ยก็พยายามจะปัดความรู้สึกของตัวเองทิ้งไปนะคะเพื่อที่จะดำเนินชีวิตคู่ตามที่ควรจะเป็นสำหรับสิ่งที่เราชอบในหนังเรื่องนี้นะคะก็คือความที่มันเป็นหนัง feel good นำเสนอความรักในรูปแบบที่โรแมนติกนะคะแล้วก็ไม่ได้ blame ผู้ชายว่าเป็นคนผิดอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะไม่เหมือนหนังเลสเบี้ยนบางเรื่องซึ่งหนังเรื่องนี้ก็จะมีฉากจำหลายๆฉากที่รู้สึกว่ามัน feel good แล้วมันก็ยังจำได้จนทุกวันนี้นะคะอย่างเช่นฉากที่นางเอกทั้งคู่เนี่ยอยู่ในร้านดอกไม้อันนั้นเนาะคือด้วย background ด้วยอะไรต่างๆที่มันแบบว่ามันกำลังสวยงามลงตัวพอดีด้วยนะคะและทั้งคู่ก็มาแบบจูบกันตรงนั้นด้วยอะไรอย่างนี้เนาะมันเป็นหนัง feel good มากๆแบบดีมากแล้วก็ยังไม่สามารถหาเรื่องไหนที่ได้ feel ใกล้เคียงกับหนังเรื่องนี้เจอเลยด้วยนะคะ
เรื่องต่อไปเรื่องที่ 5 ค่ะ อันนี้เราไม่รู้ข้ามไปได้ยังไงนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะกับเรื่องที่ 5 I Can't Think Straight นะคะ เป็นหนังที่ออกฉายในปี 2008 โดยหนังเรื่องนี้นะคะก็เล่าเรื่องราวของทาร่าหญิงสาวชาวจอร์แดนที่มาจากลอนดอนนะคะ ที่เธอเนี่ยกำลังจะเตรียมงานแต่งงานกับคู่หมั้นชาวปาเลสไตน์ของเธอ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้พบกับเลลา สาวมุสลิมชาวอังกฤษเชื้อสายอินเดีย ซึ่งกำลังคบหากับอาลีหนุ่มเพื่อนสนิทของเธอ ทั้งคู่เนี่ยมีบุคลิกแตกต่างกันนะคะ โดยทาร่าเนี่ยเธอก็จะมีนิสัยร่าเริง แต่ว่าเลลานะคะ เธอก็จะเป็นคนขี้อาย แล้วก็ครอบครัวของเธอเนี่ยก็คาดหวังให้เธอแต่งงาน แล้วก็ค่อนข้างจะอนุรักษ์นิยม โดยจะรับไม่ได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าเธอเนี่ยจะมีความรักกับเพศเดียวกัน แต่หลังจากที่ทั้งคู่ได้เจอกันนะคะ ก็เกิดแรงดึงดูดขึ้นทันทีค่ะ แล้วในไม่ช้าเนี่ยทั้งสองคนนะก็เปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อกันสำหรับสิ่งที่เราชอบในหนังเรื่องนี้นะคะ ก็คือหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังเลสเบี้ยนแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่มีพล็อตเรื่องแบบคลาสสิกเลยนะคะ โดยหนังเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรม แล้วก็การรับมือกับความคาดหวังของครอบครัว ซึ่งผู้หญิงทั้งสองคนเนี่ยต้องเผชิญแล้วก็ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบเปิดเผยค่ะ แล้วก็ยังเป็นหนังเลสเบี้ยนแนวโรแมนติกที่หลังจากดูแล้วเนี่ยก็จะ feel good แล้วก็รู้สึกดีมากๆค่ะ
สำหรับเรื่องต่อไปเรื่องที่ 6 นะคะ ก็คือหนังเลสเบี้ยนเรื่อง Kiss Me หรือว่าสะกดแบบนี้นะคะ ตามภาษาสวีดิชคือเป็นหนังสัญชาติสวีดิชเนาะซึ่งฉายไปเมื่อปี 2011 สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะก็จะเล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่มีคู่หมั้นอยู่แล้ว แล้วต่อมานะคะ เมื่อเธอมาหาพ่อของเธอเนี่ยพ่อของเธอซึ่งมีแฟนใหม่ไปแล้วนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นแม่เลี้ยงของเธอเนี่ยแล้วแม่เลี้ยงก็มีลูกติดซึ่งเป็นลูกสาวอยู่นะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าหญิงสาวเนี่ยไปตกหลุมรักกับลูกสาวเลสเบี้ยนของแม่เลี้ยงตัวเองค่ะสำหรับสิ่งที่เราชอบในหนังเรื่องนี้นะคะ ก็คือความที่ว่าหนังอ่ะได้ปูเรื่องราวให้ตัวละครทั้งคู่นะได้มาเจอกัน แต่ก็ไม่ได้รู้จักกันหรือว่าตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ใกล้ชิดสนิทสนมกันมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยเกิดพัฒนาความรู้สึกกันขึ้น โดยที่ตอนแรกอ่ะก็เหมือนกับว่าไม่ได้มีสัญญาณอะไรมากมายนะคะแล้วก็ตอนที่มาอยู่เกาะด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้มาอยู่ใกล้ชิดกันมากอย่างนี้นะคะ แล้วเธอเนี่ยก็เลยเผยเรื่องราวในอดีตให้ฟังนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเธอก็เคยชอบผู้หญิงหรือว่าเคยคบกับผู้หญิงเหมือนกัน แต่ว่าความรู้สึกอันนั้นอ่ะมันถูกเก็บมันถูกกดเอาไว้นะคะ แต่ด้วยสัญญาณอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้ทั้งคู่เนี่ยมาเกิดความรู้สึกตกหลุมรักกันขึ้นมาอีก และเรื่องต่อไปเรื่องที่ 7 นะคะ ก็คือหนังเรื่อง Blue is the Warmest Color ค่ะ เป็นหนังที่เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาให้กับคนดูแล้วก็นักวิจารณ์หนังมากๆเลยนะคะ คือมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านลบแบบสุดโต่งมากนะคะ คือในด้านดีเนี่ยก็คือหนังเรื่องนี้โอเคเป็นหนังรางวัลนะคะ ได้รับรางวัลปาล์มทองคำจากเทศกาลหนังเมืองคานส์เลยแหละ แต่ว่าอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็ถูกวิจารณ์หนักมากในเรื่องของฉาก sex scene ที่แบบว่าผู้กำกับเนี่ยมีการนำเสนอในลักษณะที่ว่ามันขายฉาก sex scene มากเกินไป โดยหนังเรื่องนี้นะคะก็เล่าเรื่องราวชีวิตของอเดล ซึ่งเธอเนี่ยเป็นเด็กสาวที่มีใบหน้างงๆอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็กำลังค้นหาตัวเองว่ากำลังเรียนต่อเพื่อจะไปในสายอาชีพไหน จนเมื่อวันหนึ่งค่ะชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไป เมื่อขณะที่เธอกำลังข้ามถนนอยู่นั่นเองนะคะ เธอก็เดินสวนกับเอมม่าหญิงสาวผมสีฟ้า ซึ่งเธอเนี่ยกำลังเรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยทางด้านศิลปะ ซึ่งหลังจากวันนั้นเองนะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็พัฒนาความสัมพันธ์กันขึ้น พร้อมๆกับที่ตัวของอเดลนะคะ ค่อยๆเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เปลี่ยนผ่านจากเด็กเนี่ยก้าวเข้าสู่วัยทำงานนะคะคือหลังจากเรียนจบเนี่ยเธอก็ได้เป็นครูอยู่ในโรงเรียนสอนเด็กเล็ก แต่ระหว่างที่อเดลกำลังเติบโตขึ้นมานี่เองนะคะ เธอเนี่ยก็สูญเสียตัวตนของเธอไปเรื่อยๆด้วยเนาะสำหรับสิ่งที่เราชอบในหนังเรื่องนี้นะคะก็คือความที่หนังเนี่ยเล่าเรื่องราวการเติบโตของตัวละครอเดลนะคะ ให้เราได้เห็นวิวัฒนาการของเธอเนี่ยไปพร้อมๆกัน คือตอนแรกเราจะเห็นเธอแบบดูงงๆตลอดเลยนะคะกับชีวิต แต่ว่าหลังจากที่ได้มาเจอสาวผมฟ้าแล้วปุ๊บเนี่ยก็มีการค้นพบตัวเองมากขึ้นนะคะ ได้รู้ว่าจริงๆตัวเองเนี่ยรักใครนะคะ แล้วก็ได้มาอยู่ด้วยกันเนาะ มี part ของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ อยู่ในวัยทำงาน แล้วก็มี part ของความห่างเหินนะคะ และก็เป็นความเจ็บปวดจากรักครั้งแรกของเธอสำหรับเรื่องต่อไปเรื่องที่ 8 นะคะ เรื่องนี้ไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นเรื่องที่แบบดีแบบขึ้นหิ้งแล้วจริงๆนะคะ ได้รับเสียงชื่นชมจากคนดูเยอะมากนะคะ ก็คือหนังเรื่อง Carol นะคะ เป็นหนังในปี 2015 ก็ตามรูปที่ขึ้นจอไว้ข้างหลังเลยเนาะสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในนิวยอร์กปี 1950 เป็นเรื่องราวของเทเรสค่ะ ซึ่งรับบทโดยรูนี่มาร่าหญิงสาวแคชเชียร์ซึ่งมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นช่างภาพที่มีชื่อเสียง แล้ววันหนึ่งเนี่ยขณะที่เธอทำงานเป็นแคชเชียร์อยู่นะคะ เธอก็ได้เจอกับแคโรลค่ะ ซึ่งรับบทโดยเคทเบลนเชตหญิงสาวที่สูงวัยแล้วก็มีฐานะกว่า ซึ่งกำลังมาช้อปปิ้งเลือกของเล่นให้กับลูกสาวของตัวเอง เพื่อเป็นของขวัญในวันคริสต์มาสแล้วทั้งคู่เนี่ยก็สานสัมพันธ์กันขึ้นค่ะ หลังจากวันนั้นเนี่ยแคโรลก็ตัดสินใจที่จะมาพบกับเทเรสค่ะ แล้วก็เลยได้รู้ว่าจริงๆแคโรลเนี่ยเธอกำลังอยู่ในกระบวนการที่จะฟ้องหย่าจากสามี และในขณะนี้เองนะคะ ความสัมพันธ์ของแคโรลกับเทเรสเนี่ยก็ค่อยๆพัฒนาขึ้น ซึ่งก็ต้องหลบซ่อนๆจากสามีที่พยายามหาหลักฐานความผิดของแคโรลเพื่อที่จะเอามาบลัฟแล้วก็มาเป็นหลักฐานในชั้นศาลเพื่อที่จะฟ้อง แล้วก็ไม่ให้แคโรลมีสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูก แล้วก็สิ่งที่เราชอบในหนังเรื่องนี้นะคะก็คือการเล่าเรื่องที่มีความละเมียดละไม แต่ก็ไม่ได้ช้าอืดอาดเลยนะคะ คือมีความน่าติดตามแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ ด้วยภาพด้วยองค์ประกอบ cinematography ต่างๆ คือสวยงามมากจริงๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการแสดงแล้วก็เคมีของทั้งคู่ที่แบบเข้ากันมากๆนะคะแสดงดีมากเลยล่ะ คือทำให้คนดูอินแบบหลุดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ชอบในธีมที่มันมีความเป็นคริสต์มาสอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ แล้วก็หลายๆฉากที่ทั้งคู่เนี่ยได้ไปอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย แล้วก็ชอบ costume ของหนังด้วยนะคะ ที่มีการจัดวางองค์ประกอบการแต่งตัวอะไรต่างๆ ที่แบบว่าสวยงามจริงๆนะคะ คือเป็นยุคนิวยอร์กยุค 1950 ที่แบบสวยมากนะคะ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง 6 รางวัลด้วยกัน ทั้งรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็นักแสดงนำสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็ costume ก็ได้เข้าชิงรางวัลด้วยนะคะ คือแบบต้องยอมรับจริงๆนะคะ ถึงแม้จะไม่มีรางวัลมาการันตีอะไรก็ตามเหอะ คือปกติอะเราจะดูหนังว่าดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย ส่วนตัวเราเองนะก็จะไม่ค่อยดูหรอกว่าเป็นหนังรางวัลหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราจะดูก่อนนะว่าหนังเนี่ยมีการสื่อสารกับเราหรือเปล่านะ คือดูแล้วเราอินด้วยหรือเปล่า เราชอบหรือเปล่า ก็จะดูแค่นั้นเลยนะคะคือถ้าชอบก็คือชอบเลยแค่นั้นนะ ไม่สนนะคะว่าจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับเรื่องที่ 9 นะคะ ก็เป็นหนังเลสเบี้ยนจากฝั่งเกาหลีกันบ้างนะคะ ก็คือ The Handmaiden ค่ะ ปี 2016 ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนนะชอบเรื่องนี้มากด้วยการเล่าเรื่องที่มันพลิกแพลงกลับไปกลับมาเนาะสำหรับเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้นะคะก็คือผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเกิดแล้วก็เติบโตมาในครอบครัวที่เป็นมิจฉาชีพ เธอเนี่ยได้รับการว่าจ้างให้ปลอมตัวเป็นสาวรับใช้ในบ้านของคุณหนูชาวญี่ปุ่น แล้วก็เข้าไปเป็นนางนกต่อนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวหัวหน้ามิจฉาชีพเนี่ยเข้าไปแต่งงานกับคุณหนูเพื่อจะฮุบสมบัติทั้งหมดนะคะ แล้วหนังเนี่ยก็จะเล่าเรื่องราวที่มันซับซ้อนนะคะ มีการวางแผน โดยชายชาวเกาหลีที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยต้องการจะหลอกลวงเพื่อแต่งงานแล้วก็ฮุบสมบัตินั้นใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยสาวชาวเกาหลีที่เป็นหญิงรับใช้เนี่ยก็ดันไปตกหลุมรักกับคุณหนูซะเองนะคะ แล้วก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวที่มันสนุกและก็น่าติดตามเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ทำให้เราต้องลุ้นมากเลยนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแผนการของใครจะสำเร็จนะคะ แล้วใครจะเป็นคนที่โดนหลอกกันแน่ เรื่อง The Handmaiden นี้นะคะ มีการพลิกกลับไปกลับมาหลายตลบมากเลยนะคะ คือหลอกเราเนี่ยหลอกแล้วหลอกอีกหลอกซ้อนหลอกอยู่อย่างนั้น คือการเล่าเรื่องของหนังจะเล่าเป็น 3 องค์ด้วยกันหรือว่า 3 part นั่นเองนะคะคือ part แรกอะหนังก็จะทำให้เราเข้าใจเรื่องราวไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ส่วน part ที่2เนี่ยหนังก็จะเล่าอีกตลบหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าอ้าวเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบนี้คือแบบเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ part สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของการคลี่คลายอะไรต่างๆแล้วล่ะ ซึ่งต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ดูหนังคือถึงแม้จะเป็นหนังที่ค่อนข้างยาวนะคะ แต่ว่าสนุกแล้วก็น่าติดตามมากๆ และเรื่องสุดท้ายของวันนี้เรื่องที่ 10 นะคะ ก็คือหนังเรื่อง Disobedience ค่ะ เป็นหนังที่ออกฉายในปี 2017 สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ก็จะเล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอเนี่ยเดินทางกลับไปยังชุมชนบ้านเกิดของตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นชุมชนของชาวยิวออร์โธดอกซ์ค่ะ โดยที่เธอเนี่ยเดินทางกลับมาก็เพื่อมาร่วมงานศพของคุณพ่อ ซึ่งเป็นผู้นำศาสนาค่ะ และสาเหตุที่ทำให้เธอต้องเดินทางจากบ้านไปอยู่ที่อื่นเป็นระยะเวลานานนะคะ ก็เพราะว่าเธอเนี่ยเคยมีประเด็นในการที่เธอเนี่ยรักกับเพื่อนเพศเดียวกันในสมัยเด็กค่ะทำให้ชุมชนของเธอนะคะแอนตี้แล้วก็เธอเนี่ยต้องแยกย้ายไปอยู่ประเทศอื่น และการกลับมาของเธออีกครั้งที่นี่นะคะ ก็เลยทำให้เธอเนี่ยได้กลับมาเจอกับคนรักเก่าอีกครั้ง ซึ่งความรู้สึกต่างๆนะคะมันก็หวนกลับปะทุขึ้นมาอีกครั้งค่ะ แล้วเธอเนี่ยก็ต้องเผชิญกับการต่อสู้ของตัวเอง ในเรื่องของขอบเขตความเชื่อเรื่องการรักเพศเดียวกันนะคะ ที่มันขัดกับหลักศาสนาสำหรับสิ่งที่เราชอบในหนังเรื่องนี้นะคะ คือพล็อตเรื่องในหนังเนี่ยมันกระตุ้นให้เราเนี่ยคิดถึงเรื่องของความหลากหลายทางเพศนะคะ ที่มันมีความขัดแย้งกับศาสนาต่างๆ ซึ่งมันมีอยู่จริงในปัจจุบัน แล้วหนังเนี่ยก็ค่อยๆเล่าแบบค่อยๆเผยออกมานะคะ ว่าในอดีตเนี่ยมันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น และอีกอย่างที่เราชอบนะคะคือในซีนของความโรแมนติกของทั้งสองสาวด้วยแหละ คือเคมีเข้ากันมากจริงๆนะคะสำหรับสองคนนี้ก็คือราเชลไวส์กับราเชลแม็กอดัมอะเนาะคือหลายๆคนก็โดนตกจากเรื่องนี้กันมาเยอะเลยทีเดียวแหละ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับ 10 หนังเลสเบี้ยนที่เรียกได้ว่าดีขึ้นหิ้งแล้วก็อยู่ในใจคนดูหลายๆคนที่เราได้รวบรวมเอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้คือจริงๆเนี่ยยังมีหนังเลสเบี้ยนที่ดีมากๆอีกหลายเรื่องเลยนะคะ ที่อยู่ในใจของหลายๆคนนะแต่ว่าวันนี้ก็เอามาพอหอมปากหอมคอสัก10 เรื่องแล้วกันเนาะส่วนถ้าเพื่อนๆดูเรื่องไหนแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอีกเรื่องที่ประทับใจมากๆแล้วก็ขึ้นหิ้งอยู่ในใจอยู่เหมือนกันนะก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆมีการคอมเมนต์เรื่องอื่นกันมาอีกเยอะๆเนี่ยเราก็จะได้รู้นะคะว่าอ๋อยังมีเรื่องอื่นที่เพื่อนเนี่ยขึ้นหิ้งอยู่ในใจเหมือนกันนะเราก็อาจจะได้มาทำเป็น episode 2นะคะสำหรับหนังเลสเบี้ยนที่เรียกว่าดีขึ้นหิ้งกันอีก EP หนึ่งเนาะและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะมีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดอัปเดตทุกคลิปจากช่องของเราอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ความดังมาก จริงๆฉันก็ชอบผู้หญิงเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแปลกประหลาดอะไร อะไรพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ออกฉายไปเมื่อปี 2008 เอ้ย 2005 และหนังเรื่องนี้ก็ได้รางวัล costume โอ้ยมอไซค์อะ แล้วหนัง